ซ้ายครับเจซิสเปิดเสาแรกโฉบแล้วหูยบอลกำลังจะตกพื้นเข้าประตูครับทุบออกมาได้ แล้วชลบุรีไปต่อนะครับแหมเกมลุกดุเดือดจริงๆแล้วยิงโอ้โห
เฮ้ย
หนีไปอยู่ตรงซ้ายบ้างแล้วซาเวสให้มารับบอลสวยแล้วครับ P14 ม้วนหลอกแล้วตากอบจับบอลลงแล้วยิงโอ้โห
โอ้
ยิงออกยากกว่ายิงเข้าอีก
เอ้าไม่เข้า
เอ้าไม่เข้า โอ้โห เอ้า โอ้จังหวะซิทคอม
โอ้ขนาดเพื่อนร่วมทีมยังเฮไปแล้วครับ
โอ้ ย โอเฮเกอร์
เอ้า โอ้โหไม่เข้าเหรอ พุ่มไป
เรียบร้อย
โอ้โห
ก็ ชลบุรีครับดูบุกน้อยแต่ 100% ครับขึ้นนำไปแล้วนี่เลยลูกทุ่มไก่ทีเด็ดของพวกเขา
ยังไม่เคลียร์เคลียร์แล้วครับ เกือบครับ พลันด้า JKP ทำฟาวหน้ากรอบเขตโทษครับเอาแดงเลยครับ
เอ้า
เอา
เสียงร้องคือฮาเลย
เกิดอะไรขึ้นครับ
โดนอะไร
จังหวะนี้ โอ้โห
โอ้โหไปเลาะ
มันก็ไม่น่าจะถึงแดงหรือเปล่าครับ
โอ้งงเลยน็อตมาไปเอกโดนปั๊มเสียไหมไม่เสียครับเจสิตมาตามมาแก้เอ้าแล้วจ่ายไม่ดีแบบนี้งานเข้าหรือเปล่าซาเวตเปิดเรียบมาแล้วยิงโอ้โหซับเรียบร้อย
เรียบร้อ ยโอ้โก
ได้แท็กมือกันแล้วแบบจริงๆจังๆครับ10 คนครับบีจีตีเสมอชลบุรีจนได้ครับ1-1
ถ้าเข้าไปเลยเนี่ยยิ้มกริ่มแน่นอนครับ P14 เปิดมาเสาแรกแล้วโค้งโอ้โหดีใจเรียบร้อย
24 เอ้ยเฮ้ยโคเฮ้ย สกัดบอลเซ่เอ้า
เคลียร์ออกมาก่อนนาทีสุดท้ายแถว2ยังเป็นทางด้านของชลบุรีมาอีกทีกันน็อตว่ายกมาข้างในบอกส้นไม่ผ่านลูกนี้เคลียร์เรียบร้อ
เรียบร้อยโอ้โหบีจีครับ10
ย
คนเอาชนะชลบุรีไป2-1ครับในเกมโมบายโคออป